สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ 33 ของฤดูกาลแล้วนะคะ วันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2567 ปรากฏว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะเปิดบ้านถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปถึง 4-0 โดยได้ประตูจากอิซักยิงคนเดียว 2 ประตูนะคะ นาทีที่ 30 และ 51 กอร์ดอนยิงในนาทีที่ 32 และแชร์ยิงในนาทีที่ 87 ขณะที่อีกคู่ค่ะเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 2-0 นะคะ โดยเบรนท์ฟอร์ดได้ประตูแรกจากการทำเข้าประตูตัวเองของอาร์แบลสเตอร์นาทีที่ 63 ส่วนอีก 1 ประตูได้มาจากออนเยกาที่ยิงในนาทีที่ 90+3 ด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะเปิดบ้านถล่มเอาชนะลูตันทาวน์ไป 5-1 ซิตี้ได้ประตูแรกจากการทำเข้าประตูตัวเองนะคะของฮาชิโอกะนาทีที่ 2 โควาซิสค่ะมายิงในนาทีที่ 64 ฮาแลนด์นะคะยิงจุดโทษนาทีที่ 76 โดกูยิงในนาทีที่ 87 และกวาดิโอนค่ะยิงในนาทีที่ 90+3 ส่วนลูตันทาวน์ค่ะได้ประตูมาจากบัคลีนะคะซึ่งยิงในนาทีที่ 81 ในขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ค่ะเปิดบ้านเสมอกับวูฟแฮมตันไป 2-2 นะคะฟอเรสต์ได้ประตูจากกิฟส์ไว้ยิงในนาทีที่ 45+1 และดานิโลนาทีที่ 57 ส่วนวูฟได้ 2 ประตูจากคุนย่านะคะนาทีที่ 40 และ 62 ส่วนเบอร์ลี่ค่ะเสมอกับไบรตัน 1-1 นะคะเบอร์ลี่ได้ประตูจากบราวฮิลนาทีที่ 74 ส่วนไบรตันได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองนะคะของมูริกนาทีที่ 79 ขณะที่บอร์นมัธนะคะเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 2-2 ค่ะ บอร์นมัธได้ประตูจากโซลันกี้นาทีที่ 16 และคลายเวิร์ดนาทีที่ 36 ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ 2 ประตูมาจากเฟอร์นันเดสนาทีที่ 31 และยิงจุดโทษในนาทีที่ 65 สำหรับผลการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน 2567 นะคะ ปรากฏว่าลิเวอร์พูลเปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซไป 0-1 ค่ะ พาเลซได้ประตูจากเอเซ่ในนาทีที่ 14 ขณะที่อีกคู่เวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้ฟูแล่มไป 0-2 นะคะ ฟูแล่มได้ 2 ประตูมาจากเปเรราในนาทีที่ 9 และ 72 ขณะที่อีกหนึ่งคู่ค่ะอาร์เซนอลเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าไป 0-2 วิลล่าได้ประตูจากไบลี่นาทีที่ 84 และวัตกินส์ยิงในนาทีที่ 87 จากนั้นไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดกันนะคะ ซึ่งจ่าฝูงนั้นเปลี่ยนมือเป็นที่เรียบร้อย กลายเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ขึ้นมานำเป็นจ่าฝูง หลังจากที่เก็บ 3 แต้มมาได้สำเร็จนะคะ ตอนนี้แข่ง 32 นัดมี 73 แต้ม ส่วนอาร์เซนอลอันดับที่ 2 และลิเวอร์พูลอันดับที่ 3 พร้อมใจกันแพ้แล้วค่ะ ก็ยังคงมี 71 แต้มเท่าเดิมนะคะ ขณะที่แอสตันวิลล่าที่เก็บ 3 แต้มมาได้จากทางด้านของอาร์เซนอลตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 4 ค่ะ มี 63 แต้ม สเปอร์อันดับที่ 5 60 แต้มนะคะ นิวคาสเซิลอันดับที่ 6 มี 50 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 7 คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ผลต่างประตูได้เสียนิวคาสเซิลทำได้ดีกว่าค่ะ ส่วนเวสต์แฮมอันดับที่ 8 48 แต้ม อันดับ 9 เชลซีนะคะ 44 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 10 คือไบรตันค่ะ ส่วนอันดับที่ 11 วูฟแฮมตันนะคะ 43 แต้ม ฟูแล่มอันดับ 12 42 แต้ม เท่ากันกับอันดับ 13 คือบอร์นมัธค่ะ คริสตัลพาเลซอันดับที่ 14 นะคะ มี 33 แต้ม เบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ 15 32 แต้ม ขณะที่เอเวอร์ตันอันดับที่ 16 มี 27 แต้ม นอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับที่ 17 ค่ะ 26 แต้มนะคะ ลูตันทาวน์อันดับ 18 25 แต้ม เบิร์นลีย์อันดับ 19 20 แต้ม และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับที่ 20 มีอยู่ 16 แต้ม จากนั้นค่ะไปดูกันที่โปรแกรมการแข่งขัน ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในคืนวันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 15 เมษายน 2567 ลงแข่งขันเพียงคู่เดียวค่ะ เชลซีเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันในเวลา 2 นาฬิกา ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน ตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ